สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาไต่เห็ดครับ อยู่บ้านซับสว่าง ชุมชนซับสว่างครับผม ครับ ป่าน้ำหนาวครับผม ครับ มื้อนี้สิหมานบ่พี่น้องมาติดตามกันเลยครับผม
มื้อนี้มาฮอดแต่เช้าค่ะพี่น้อง ตี 5 ครึ่งจ้ะ
แต่เขามากะพอได้เก็บอยู่ครับ ครับ
อันนี้ของสาวอุค่ะ
ครับผม
จ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ครับผม ติด
จ้าพี่น้อง พ้อหมู่เห็ดทหารค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม
นั่นจ้ะ ไปถึงพุ่นก็แม่นนะคะ นำบ่าวก๊อตพุ่นเด้อค่ะ
ครับผม
พี่น้อง
ความสามารถเจ้าของบ่มีแล้วไปญาติเห็ดเขาเด้อ
พ้อเห็ดทหารจ้ะ นั่นเด้อ บ่าวก๊อตพุ่นน่ะ สองดอกพุ่นนึงเทิงพุ่นน่ะ
เอ้ย เบิ่งดู มันเป็นดอกจังได๋
ครับผม
นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึงค่ะบ่าว
จีหน่อย
นี่ค่ะ
ใส่อุ
เด้
เด้ เด้
เด้
เด้
โอ้
นี่ค่ะพี่น้อง
เอามาไข่มันด้วยนะ
เออ ไข่
ไข่มันก็เอา แซ่บกว่าเมื่อวานน่ะ
นี่ค่ะ
ครับ
โอ้ หมู่นี้ได้หลายดอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่หาไหม
ได้หลายดอกเลยจ้า เดี๋ยวตัดขาเห็ดก่อนเด้อค่ะ
ครับ <coughs> ครับผม มื้อนี้คนหลายครับ ก็ที่หายากแน่พี่น้องครับ ครับ งามๆ ครับผม
ฮ้องกันลั่นป่าเลยค่ะมื้อนี้
นี่ครับ
ขนาดมาฮอดแต่เช้าเด้เนี่ยเนาะ บ่าวก๊อตเนาะ
ครับ ธรรมดาเนาะ หาอยู่หากิน
จ้า ครับผม ไปกันต่อค่ะ นี่จ้าพี่น้อง ย่างคนละส่วนกับบ่าวก๊อตค่ะ นี่ค่ะ งามๆ เลยจ้าพี่น้องค่ะ จ้า
ขอถ่ายคลิป
เออ พี่น้อง นี่ค่ะ พ้ออีกหมู่นึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ห่างเด้อจ้า ห่างกว่าเมื่อวานนี่มื้อเนี่ย ห่างคักมื้อเนี่ย
อ๋อ เอาอันนี้ยกเลยครับผม
เทิงห่างเทิงคนหลายพี่น้องมื้อเนี่ย เอาแม่ เอาบ่าวจิ้มเอาโลด
อันนี้ปลูกไว้ได้บ่
คันเห็นแล้วบ่ค่อยใหญ่เด้
แม่นบ่ มือถืกแล้วเหรอ
แม่นจ้ะ
ถ่ายคลิปค่ะ
จ้าพี่น้องค่ะ งามๆ ค่ะ
งามๆ ครับผม ปล่อยไว้ใหญ่กับไปครับผม มันก็
อันปกไว้นั่นบ่เหลือเลยพี่น้อง แตกเบิด โอ้ พี่อันตรงนึง เอา เฮ้ย สาวอูเหยียบอันเห็ด
เออ เนี่ย เออ เนาะ เนาะ เดี๋ยว
เหยียบเห็ดจ้า
นี่พอข้างหลังมันอยู่
ค่ะพี่น้อง
นะครับ โอ้ เนี่ย ลองดอก
เห็ดเผิ่ง
เออ เสียเนาะ เสียหน่อย
เออ เสียหน่อย เห็ดเผิ่งเปียกมังคุด
เอาจิ เผิ่งเปียกมังคุด
เผิ่งหวานล่ะ แล้วแต่บ้านเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ว่าบ้านผู้ใดเอิ้นจั่งใด คนหลายป่าแตกพี่น้อง ไปไสก็พ้อแต่คนเลยค่ะมื้อนี้ จักสิหมานบ่หมานติดตามกันค่ะ
ไป จนว่าปิ้น พี่น้อง ตัวหมอตีแม่พี่น้องเอ้ย คันบอกซะนี่ มันก็เอาไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาไว้บ่ได้ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ได้อย่างที่แล้วเนาะ อ่ะ ครับ
แต่น้ำไผ่บ่ได้อยู่นี่
ครับ เป็นเงาพี่น้อง
เอาอันนั้นมานำได้เด้อ ไข่มันน่ะ
เป็นเงาอยู่ ครับผม
บ่าวปิดไฟแน่นะบ่าว นั่นล่ะ โอ้ ภาพแจ่มเลยบัดนี้พี่น้อง เราลืมปิดไฟ
ใส่ไข่มันนะ
ไข่มันดิแม่ เออ เอา
ไข่สีเขียว
ครับ นี่ เอา ก็ที่เป็นเสี้ยขึ้นอยู่ดอกนี่
โอ้ หลายครับ
เป็นขี้ตม
หัวก็ผุดขึ้น น้องปอนก็ได้อยู่นี่แหละ
เป็นขี้ตม เดี๋ยวล้างมันล้างยากแท้ <laughs> โอ้ย
ไปกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ อีกหมู่หนึ่งค่ะ
ลืม
แต่ปิดไฟนะเถอะ
โอ้ย นี่
แล้วก็บ่ปิด
น้อยยำยาง ก็พอได้เก็บอยู่
ได้เห็ดทหารทัพหนึ่ง
สองกองทัพแล้วแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง มันออกเป็นหมู่จ้าช่วงเนี้ย
เออ เอา เอา เอา
นี่ล่ะ บ่าวที่ว่าเวลามันแตกมันที่เป็นแบบนี้ล่ะ
เออ
ที่เพิ่นเอิ้นว่าไข่ไข่น่ะ ค่ะ ไปกันต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เหลียวเห็นบ่จ้าพี่น้อง เหลียวเห็นบ่
มันบ่สังเกตก็บ่เห็น เห็ดอีหยังก่อนเนี่ย เผิ้งอัน
อยู่บ้านมังคุด จะเอิ้นเผิ้งเปียกมังคุด
แม่ เออ
เอ้า หม่องก็แล้วแต่หม่อง
เอิ้นเนาะ บ่สังเกตก็สิบ่เห็นมัน
เห็ดโขม เห็ดยูคา เห็ดอัน
โอ้ เผิ้งข้าว หัวหลุด โอ้ หัวหลุด
ต้องเสียบทางใต้ ให้มันขึ้นมาก่อนยังจับ นั่นน่ะดอกหนึ่งอะ บ่ อีกข้างใบมันไม่เห็นน่ะ นี่ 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 จ้า นั่นน่ะ เสียบขึ้น
น้อยก็เอาติ
จ้า มันได้มาพ้อ มันได้อันบายมันแล้ว มันบ่ซะเกิดเด้
บ่ใส่ใหญ่ไปหนาเด้ติ
แม่น ไปกันต่อจ้า
ไป
นี่ค่ะพี่น้อง สาวอูพ้อค่ะ สองดอกจ้า อันบ่าวก๊อตลาวย่างพี่น้อง นี่ค่ะ
คันบ่ นี่ก็เอิ้นน่ะ เพ่งตาซะดีๆ บ่เห็นน่ะ
นี่ค่ะ โอ้ กำลังงาม คนกะหลายพี่น้อง คนกะหลายหลาย จ้าพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยืนว่าที่โทรศัพท์สั่น เดี๋ยวบ่เห็นเห็ดดอกแรกๆ อะ มานี่ เดี๋ยวมาพอดี เอ้า อีหยังแดงๆ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ งามๆ เลยจ้า ค่ะ นี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะ โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
หลายจ้าพี่น้อง หมู่หนึ่งเลยค่ะ
ตัวเราว่ามันเอิ้นอีหยังกัน
ทำไมไว้นี่
หมู่หนึ่งเลยค่ะ ครับผม พี่น้องค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง อยู่คนเดียวจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้า ค่ะพี่น้อง เห็ดทหารจ้า เห็ดเผิ้งทหารค่ะ แกงแซ่บพี่น้องค่ะ โอ้ย บ่าวก๊อตลาวย่างไปแล้วค่ะ ไปกันต่อจ้า อีกหมู่หนึ่งจ้าพี่น้องจ้า อีกหมู่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้เนี่ยด้วยจ้ะ จับกล้องผู้เดียว บ่าวก๊อตลาวย่างไปแล้วค่ะ
เนาะ เพีย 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 เพียถืก พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พูดละ อุ้ย เพีย เพีย หน่อยมันนะเนาะ เพีย เสียหน่อยอะ
ค่ะพี่น้องค่ะ มานะจ้า ไปกันต่อแล้วค่ะ
เอาเมืองไทยก่อนไหน
โอ้ย
เอาเมืองไทยก่อนได้แม่นบ่ แม่นบ่
โอ้ แม่นค่ะ แม่น
แม่นบ่
แม่นค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงขายาวค่ะ
แม่นบ่เนี่ย
ผมบ่ทันได้เห็นเห็ดเผิ้งนกยูงอยู่ แต่มันเจ็บเลย
เสียบ่เนาะ เสียไหมบ่เสีย
เนี่ย
เนี่ย
เออ นี่แหละคือเห็ดเผิ้งนกยูงอะ
เห็ดเผิ้งนกยูงขายาว จ้า เห็ดเผิ้งทหารจ้าพี่น้อง จ้า บ่าวก๊อตบ่อยู่ค่ะ สาวอูเก็บผู้เดียวค่ะ จ้า ทางนี้อีกค่ะ แม่นเบิดเลยจ้าพี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะ เห็ดเผิ้งทหารจ้า อ้าว หัวหลุดพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวขออนุญาตเอามีดจิ้มก่อนนะจ้า มันหัวหลุด มันจับแฮงบ่ได้พี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะ เห็ดจ้า เห็ด ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ได้บ่าวก๊อต เห็ดอีหยัง
ปวดขา เห็ดเผิ้งหวาน มันแม่นบ่
แม่นบ่ ตัว
แม่นบ่ นี่เด้ เนี่ย
เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งตุ๊กตา ว้าว พุ่นน่ะ
นี่ นี่ เอา นี่ เอา อันนี้ อันนี้ หน่อย โอ้
ค่ะ
แล้วเบิ่งเสีย เบิ่งเสีย มีอยู่เสียอยู่
นี่ค่ะ
โอ้ นะ เอาไว้นั่น
เอาโลด
โอ้ย ไว้
ได้ต้องมันแล้วแหม่
โอ้
อย่าไปถือเสียมันก็แล้วกัน
โอ้ย
ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย ที่หาได้แต่ละ
จ้า
ครับ มาสรุปผลงานมื้อนี้ครับผม ครับ
อันนี้ขาย
อันนี้ขายแล้วครับ
อันนี้ขายให้แม่แล้วจ้ะ
เห็ดท่านี่ก็เอาที่เอาไปแกงครับผม
จ้า
ครับ EP หน้าพ้อกันใหม่ EP นี้บ่าวก๊อต อีสานชาแนลขอลาไปก่อน ครับ สวัสดีครับผม
ขายเบิดแม่พี่น้องลืมปิดคลิป สั่งให้แม่เพิ่นแล้ว จ้า
ก็แต่ลงรถได้สิ